ตั้งแต่อยู่ศุภาลัยมาบอกเลยว่าชีวิตสบายขึ้นมากๆเลยล่ะค่ะ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะ เราเคยเช่าห้องอยู่มาก่อน จนวันหนึงรู้สึกว่าอยากมีบ้านเป็นของตัวเองค่ะ เพราะรู้สึกว่าคุ้มกว่า นิ้งก็ได้ดูเปรียบเทียบไปหลายที่นะคะ สุดท้ายก็มาจบที่ศุภาลัยค่ะ เหตุผลที่ชอบที่นี่นะคะ เพราะว่าบ้านเป็นสัดส่วนค่ะ อยู่แล้วไม่อึดอัดค่ะ คุณภาพบ้านก็เหมาะสมกับราคาค่ะ และอีกอย่างสังคมดีไม่วุ่นวายได้ความเป็นส่วนตัวด้วยค่ะ อย่างห้องนอน Master Bedroom อะค่ะ ก็มาพร้อมกับฟังก์ชันที่ครบจบในห้องเดียว อยู่แล้วสบายสุดๆเลยค่ะ ส่วนตัวเราอะเป็นคนที่ชอบทำอาหารกินเองอยู่แล้ว ที่นี่มีพื้นที่ครัวให้เราด้วย เราชอบมากเลยค่ะ ที่สำคัญเซลล์ของศุภาลัยดูแลและให้คำปรึกษาดีมากๆเลยล่ะค่ะ ตั้งแต่เข้ามาดูบ้านครั้งแรกจนถึงตอนนี้ก็ยังดูแลกันอยู่ตลอดค่ะ แถมยังรู้สึกอุ่นใจมากกว่าเดิมค่ะ เพราะที่นี่มีระบบรักษาความปลอดภัยดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ และอีกอย่างที่ชอบมากๆนะคะ เราเป็นผู้หญิงค่ะ อยู่ด้วยกันสองคน เลยไม่ถนัดเรื่องการซ่อมแซมบ้านอยู่แล้วค่ะ แต่ดีที่นี่เขามีแอปศุภาลัยสบายค่ะ แจ้งซ่อมได้สะดวกรวดเร็ว วิศวกรเข้ามาดูแลทันทีเลยค่ะ ไม่ว่าจะไปตรงไหนเนี่ยก็มีคนดูแลสบายใจมากๆเลยล่ะค่ะ ที่สำคัญบ้านของศุภาลัยก็มาพร้อมกับทำเลที่ดี เดินทางง่าย สะดวกสบายสุดๆเลยค่ะ ส่วนกลางก็จัดเต็มมีครบทั้งสวนสาธารณะ คลับเฮาส์ ฟิตเนส และสระว่ายน้ำ เป็นพื้นที่ให้เราได้ทำกิจกรรมร่วมกับคนที่รักได้สบายค่ะ ตัดสินใจเลือกซื้อบ้านที่นี่ไม่ผิดหวังเลยจริงๆค่ะ เพราะแบรนด์ดีมีคุณภาพมาพร้อมบริการที่ดูแลและใส่ใจค่ะ ให้เราได้ใช้ชีวิตในแบบที่ชอบ อยู่ศุภาลัยยังไงก็สบายค่ะ